สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเกมวันพีซอีกแล้ว ก็
Okay.
นี่ได้เพชรมาห้าสิบก็บิ๊กมัมบิ๊กมัมบิ๊กมัมลูกลูกบิ๊กมัมมาอีกแล้ว <laughs> อันอันก่อนก็ไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ก็พาไปดูคลิปก่อนเลยนะ
Okay.
ไม่ทำไมมีโหวตนะ มองปัดเลย โอ้ โอ้โหสุดยอด โอ้ น้องส่งเดี๋ยววิ่งมามา รินริน โออิรันโอลิน ถูกปะเนี่ย <laughs> มามาส่งเออมาเหลือแค่นี้ ตึ๊ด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 อุ้ยท้องอุ้ย ลองดูตัวเลขแล้ว ตัวเลขไปยี่สิบเจ็ด โอ้โหพี่ทำร้ายผมจัด โหถ้าสามสองมานะ
Hello, motherfucker.
เอ้า ทีนี้ผมอัดคลิปเนี่ยเอ้าได้เฉย ได้เฉยเอ้ยได้เฉย อืม นี่แหละผมนึกก็ไม่ออกออกยี่สิบเจ็ดด้วยอ่ะแบบเบอร์ต้นไม้อ่ะ ที่ได้เบอร์ต้นไม้นี่ออกสามสองนะ ไออันนั้นอะ work เลยอ่ะแบบได้มา work เลยทั้งกล่องทั้ง อ่าทั้งกล่องทั้งอะไรนะทั้งธงมามาครบเลยแต่ตัวนี่มันก็สามคนอยู่แล้วอ่ะ อุ้ย ได้มาเลยอ่ะ ต้องแบบ อ้าวได้มาเลย สุดครับขอบคุณครับ
Wow.
แต่ผมตุ่มไปหมดไปเยอะละอืมให้ผมมั่งเถอะผมจะเอาแทงคูดก็ไม่ได้ ได้นี่มาเล่นๆมา ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในที่ต่อไปด้วยวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวค่อยมาลองดีกว่า นี่เดี๋ยวค่อยมาลองตัว นี่จัดเรียบร้อยละเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่า ว่าจะได้หรือเปล่าว่าแต่โหดหรือเปล่า วันนี้ก็บ๊ายบาย